สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าวันนี้ เราก็จะมาทำไกด์อ่า Rune knight สายหอกนะครับผมว่าอัพ skill ยังไง อัพ status ยังไง แล้วก็พวก ของสวมใส่การ์ดออฟแมวเฟืองเนาะแล้วก็ อ่าการใส่ skill ในช่อง auto แล้วก็เทคนิคการกด skill เนาะ ว่ามันเล่นยังไงนะครับผมอ่าผมจะมา อ่าทำให้ดูเนาะอ่าเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าอ่า Knight สายหอกอ่ะมัน ข้อจำกัดมันจะเยอะสักนิดหน่อยเนาะมันเยอะกว่าเอ่อ Rune knight สายดาบเนาะอ่า Rune knight สายดาบจะเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับสายหอกก็จะแบบ อ่าต้องแบบ ใช้ skill หรือว่าการกด อ่าการกดด้วยมือค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ใช้ อ่าพวกออฟแมวใช้ของค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ อ่านี้ผมก็จะมาทำแบบ เป็นหอกแนวสายประหยัดกันแล้วกันเนาะสายแบบคนธรรมดาอ่าก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบพวกสุลต่านเนาะทำไมต้องพูดว่าคนธรรมดาก็เล่นได้เพราะว่า มันต้องดันค่าคิให้สูงๆนะครับเพราะว่าอ่าไนท์สายหอกอะมันเล่นคิเนาะมันต้องดันค่าคิให้แบบ ให้สองร้อยขึ้นอะเวลาไปตีพวกบอสพวกอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แล้วก็ยิ่งไปตีคนอะมันต้องมีแบบ คิอย่างน้อยๆอะถึงแบบสองร้อยห้าสิบนะครับอ่าอันเนี้ย อ่าเพื่อนเพื่อนผมหรือว่าน้องผมในคิวที่เล่นหอกอยู่ก็บอกมาประมาณนี้เลยว่ามันต้องดันค่าคีประมาณสองร้อยกว่าขึ้นเลย เวลาจะไป พี พี เนาะอ่ะ เกมเข้าเรื่องของเราดีกว่า อ่า Rune knight สายหอกนะครับอ่าไปเริ่มกันที่ status เนาะ status ผมอัพอย่างนี้เลย อ่า เอ จี เก้าเก้าอ่าแล้วก็ luck อ่าเก้าเก้าเก้าแปดนั่นเองอ่าแล้วก็ที่เหลือไปลง strength นะครับหรือใครจะอัพ strength เก้าเก้า เอ จี เก้าเก้าที่เหลือมาลง luck ก็ได้นะครับแต่ว่าค่าคีของเรามันก็จะหายไปเยอะเนาะค่า cri rate อ่ะอ่า แล้วก็อ่าไปที่ skill นะครับอ่า skill ผม ขอไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วเนาะว่ามันอัพประมาณไหนอ่าใน job แรกผมก็ <coughs> อัพประมาณนี้นะครับอ่าใช้ไปทั้งหมดสี่สิบสามแต้มเนาะ อ่า bash ห้า max damage แปดเนาะอ่า ตัว regen เอช พี นะสิบแล้วก็ provoke สิบ endure สิบอ่าประมาณนี้เลยใครจะอัพตามผมก็ได้หรือใครจะ อ่าอัพเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับอ่าประมาณนี้ ส่วน job สองก็คล้ายๆกับพวกอ่าสายดาบเนาะมาฝั่งขวาเลยครับพวก อ่าไลออนแล้วก็อ่าตัวโล่ตัวนี้เนาะสิบ สิบแล้วก็ห้ามาฝั่งนี้เลย แล้วก็ตัวขี่เป็ดนะครับหนึ่งแล้วก็ห้าอ่า ใช้ไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด เนาะแต่ที่แตกต่างกับสายดาบก็คือเราต้องเอา skill มาลงที่หอกเนาะอ่า Spear สิบ ไปเลย แล้วก็ Pierce ห้า นะครับ อัพเป็นทางผ่านนะครับผม แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Charge Attack นะยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะเวลา พี วี พี หรือว่า อ่า เราต้องเข้าไปประชิดตัวนะครับเนาะจะได้พุ่งเข้าไปเลย <coughs> ส่วน High Class ก็ประมาณนี้เลยอ่า Spiral Pierce นะครับ อัพด้วย ห้า เป็นทางผ่านนะครับ ที่เหลือก็มาอัพ Joint Beat สิบ นะครับ อ่าตัว Relax อีก ห้า แล้วก็ Berserk ห้า นะครับผม อ่าประมาณนี้เนาะคลาสอ่า Lord Knight ใช้ไป สามสิบ แต้มนะครับ ใช้น้อยหน่อยเนาะ <coughs> แล้วก็ตอนเป็นอ่าคลาสสามนะครับอ่ามาเริ่มที่ฝั่งนี้เลย rune ก็อย่างละหนึ่งเต็มหมดเลย แล้วก็อ่า ฝั่งนี้ก็ Dragon Training แล้วก็พ่นน้ำพ่นไฟนะครับพ่นลมก็อย่างละห้านะครับ แล้วก็ อ่าตัวออบัฟหนึ่งนะ แล้วก็แปลงร่างอีกหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็มาฝั่งสายหอกเลยครับ อ่าตัว Phantom ห้าไอ้สามนะครับ อ่าตัว Hundred Spear ห้าแล้วก็ตัว skill ที่เราใช้อ่าร้อยหอกของเราเนาะอ่าหรือว่า skill ไอ้ตัวแบบ ปล่อยหอกของเราอ่ะเป็นร้อยหอกเนาะ อ่าคล้ายๆ skill ตัวแบบกาลีในนั่นแหละครับ <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้กันแต่ อ่าตัวนี้สิบนะครับอ่า skill ที่เราใช้เป็น skill หลักเลยนะครับ อ่า ส่วนในช่อง auto ของผมก็จะจัดประมาณนี้เนาะสาม skill เอง อ่าเป็น Hundred Spear แล้วก็ตัว buff แล้วก็เป็นตัวพ่นลมนะครับ เหตุผลที่ผมใส่ตัวพ่นลมเพราะว่ามัน cooldown เร็วด้วยมัน cooldown เร็วที่สุดแล้ว แล้วก็อ่าตัวพ่นลมมันก็จะเพิ่ม อ่า damage ให้ตัว Hundred Spear ของเรานะครับ เพราะว่าผม เปิดได้ตัวหน้าอ่า Engine ตัวนี้เนาะอ่าเป็นตัวนี้ อ่าเวลาเราปล่อยพ่นลมมันก็จะเพิ่ม damage ให้ Hundred Spear แล้วก็อ่าตัวพ่น ตัวร้อยหอกของเราเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าแรงมากเลย อ่า skill นี้จำเป็นต้องมีนะครับ ใครที่จะเล่นสายหอกอ่ะจำเป็นต้องมีเลย อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับเพิ่ม damage ให้ Hundred Spear นะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำความเสียหาย เพิ่มขึ้น สอง เท่านั่นเองนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวพ่นไฟนะครับอ่าตัวเราก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็มี skill หอกที่เราต้องใช้อีกตัวหนึ่งมันก็จะเป็นตัวนี้เนาะ อ่า ตัวปล่อยร้อยหอกของเรานะครับ จะทำอ่า damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะได้รับโล่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ อ่า skill ที่เราต้องใช้หลักๆในหน้า Engine นะครับ มี อ่าทั้งหมด หนึ่ง สอง แล้วก็สาม skill นะครับอ่า ตัวพ่นไฟตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับอ่า Dragon ตัวนี้ อ่าสรุปแล้วก็คือมีสี่เนาะใช้ได้แต่หลักๆที่เราต้องมีเลยก็คือหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับตัวนี้หนึ่ง สอง สามตัวนี้เนาะต้องมีนะครับส่วนตัวผม อ่า หาได้แค่สอง skill เนาะ แล้วจริงๆอ่ะผมจะไม่ไม่ได้อยากเล่นสายหอกเนาะแต่ว่า skill มันเลือกเรานะครับ <laughs> เปิดรีแล้วมันได้แต่สายหอกนะครับผมก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองเปลี่ยนมาเล่นสายหอกดูสักหน่อยนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะในหน้า engine ของเรา ที่เหลือของสีแดงก็อ่านี่ก็แล้วแต่คนเลยเนาะผมใส่เป็นพวก melee หมดเลยอะ ในช่องรังผึ้งของเรา melee พี damage นะครับอ่านี่ก็ melee อ่า melee เนาะ อ่าอันนี้ก็ melee ประมาณนี้เนาะอ่าอันนี้ผมขอไม่พูดถึงเยอะแล้วกันอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยจะ เล่นยังไงเนาะหรือบางคนแบบอยากได้ค่า crit rate เยอะๆก็ไปเล่น crit rate ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่ามันจะแรงกว่าหรือเปล่าเนาะแต่ผมอะ เล่นเป็นอ่า melee พี damage เนาะ เผื่อไปสลับเป็นสายดาบนะครับอ่าผมก็เลยเล่นเป็นประมาณนี้เซตเดียวเลยเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าอีกทีเซตว่า อ่าทำเป็นสายดาบโดยเฉพาะเนาะเพื่อจะรีหา skill ตัวข้างล่างเนาะ ตัวนี้ไม่อยากจะรีทิ้งเหมือนกันเพราะว่าไหนๆก็ได้มาแล้วก็เก็บไว้เลยดีกว่านะครับ อ่าประมาณนี้เนาะสำหรับหน้านี้ แล้วก็ไปที่หน้า Nebula นะครับ Nebula Nebula ก็อ่าเหมือนสาย อันนี้ที่ผมใช้เลย สายดาบเนาะผมก็อัพอ่าประมาณนี้เลยเน้นไปทางสีเหลืองเหมือนเดิมแล้วก็สีเหลืองแดงนะครับเน้นเหมือนเดิมแล้วก็ ส่วน อ่าสีเขียวหรือสีฟ้าก็แล้วแต่คนเลยเนาะว่าจะเล่นอะไรไปเลือกอ่านกันดูเนาะอ่าอันนี้ผมไม่ ชัวร์เนาะว่าอัพอันไหนมันจะดีกว่ากันเนาะอ่า ส่วนผมก็จะเน้นไปที่สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับประมาณนี้เลย อ่า สำหรับหน้าเนบูล่านะครับ แล้วก็มาที่ของสวมใส่นะครับของสวมใส่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะผมก็ใส่เหมือน สายดาบปกติเลยอ่าหัวก็เป็นไบเลลี่ปากก็เป็นเหมียวเหมียวนะครับ อ่าประดับสองข้างก็เซตคิมิล่านะครับอ่าทั้งสองข้างเนาะเพิ่ม skill ให้เรานั่นเองหลังก็บันนี่ครับปกติหน้าก็หน้าลูน่าปกติเลยนะครับอ่า แล้วก็การ์ดที่ใส่ก็เหมือนกันนะครับการ์ดแคมป์สองใบการ์ดป่าก็เป็น Lingering Puppet นะครับ ส่วนการ์ดอาวุธก็ขนาดธาตุเผาเหมือนเดิมเลย การ์ดผ้าคลุมผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมก็ใส่เป็นเหมือนเดิมเลยใส่เป็นตัว relic กับอ่า equip เนาะ แต่ถ้าให้ดีถ้าใครจะเล่นแบบสายหอกแบบจริงจังเลยก็ต้องบาโฟจูเนียครับได้ทั้งค่า AGI แล้วก็ค่าคินะครับอ่าต้องบาโฟจูเนียเลยนะครับ แล้วก็การ์ดประดับนะครับ ผมใส่เป็นโคบอลนะครับ กับ Injustice สองดาวนะครับ จริงๆผมก็กำลังทำโคบอลให้มันสามดาวนะครับ อ่ากำลังทำอยู่ตัวนี้ ประดับอีกข้างผมใส่เป็นโคบอลมันเลย เน้นไปที่ค่า crit rate นะครับ อ่า เน้นเลยเพราะว่าตัวเราอ่ะมันมันบิวค่า crit rate ได้น้อยเนาะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเน้นไปที่การ์ดแบบโคบอลเลยเน้น crit rate ล้วนๆเลยครับ แล้วก็ได้ strength แล้วก็อ่า P damage มา หนึ่งจุดห้า เนาะ ถ้าทำสามดาว อ่า รองเท้าก็อ่าผมก็ใส่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นโซฮีกับการ์ดมาเน่านะครับ การ์ดเสื้อก็เป็นบิกกี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนการ์ดหน้าอ่าตัวนี้ก็ใส่ตามสถานการณ์ครับ ขนาดกลางก็กอบบิน ขนาดใหญ่ก็เอ็ดก้านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไปที่เฟืองนะครับ เฟืองผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ใส่เหมือนเดิมเลย มันใส่ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับเนาะ อ่า Furious Attack กับอ่า Dazzling Order แล้วก็เป็นตัวเขาโหลดสิบนะครับ อ่า อันนี้ที่ที่ผมเปิดได้นะ แล้วแต่คนที่มีเหมือนกันนะ อ่า บางคนก็จะใส่โมเมนตัมก็ใส่ได้ Mana Reversal อ่า ตัวเป็นตัว buff เพิ่ม Aura Blade ก็ได้ Holy Light Shield อ่า อะไรอย่างเงี้ย ใส่ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนของเยอะเนาะ อ่า ถ้าใครมีแบบอย่างนี้มาแล้วนะ แต่ที่สำคัญเลยต้องมีก็คือ Furious Attack นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะ จำเป็นต้องมีเลยครับ อ่า ประมาณนี้นะสำหรับ อ่า skill แล้วก็พวกการ์ดพวกไอ้นี่ที่ผมใช้อยู่ แล้วก็ อ่า ตัวอ้อมแมวเนาะ อ้อมแมวอย่างที่รู้กันเนาะ ผมเล่นเป็นสายคิเนาะ อ่า อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เนาะ เห็นว่ามีคนบอกว่าสาย fighting ก็เล่นได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ลอง test ดูนะ แต่ผมเลือกที่จะเล่นเป็นสายคิ อ่า เพราะว่ามันจะแบบ มัน มันแรงกว่า เอางี้ดีกว่า damage มันเหมือนมันจะสุดกว่าเนาะ อ่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลองด้วยแหละ อ่า นี่ผมก็ใส่เป็น cri หมดเลยนะครับ sharp อ่า ห้า นะครับ ตัวนี้ดีหน่อยได้ sharp หกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ sharp นะครับ ตัวนี้ออฟลองได้ cri ไม่เก้าดีมากเลย ถ้าใครมีตัวรีเยอะๆนะครับ พยายามแบบรีหานะครับ รีหาค่ารองให้เป็นค่าคิทั้งสองอันเลยก็จะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าหาได้นะ อ่า ถ้าหาได้ ถ้าหาได้ ถ้าหาได้ให้หามาเลย ถ้าใครหาได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนอื่นก็ปกติเลยครับ อ่า อันนี้ผมก็ใส่เป็น อ่า เพิ่ม เอ ที เค นะครับ นี่ก็ เอ ที เค เหมือนกัน อ่า Spiral Attack นะครับ อ่า ตรงนี้เลย หา หาค่ารองที่เป็นพวกค่าบวก Strength แล้วก็ เอ จี หรือว่าค่าคิก็ยิ่งดีนะครับ อ่า ลักก็ยิ่งดีครับ อ่า อย่างเงี้ย พี วี อี อย่างเงี้ย อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนขนนกอ่าขนนกผมก็ใส่เหมือนเดิมนะอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็ใส่เป็น Strength นะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็น พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ใส่เป็นเซตเดียวนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนเยอะเนาะ เพราะว่าเราไม่ อ่า มีงบที่จะเปลี่ยนแบบสาย พี วี อี ก็เปลี่ยนเป็นขนนก พี วี อี หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ผมเลยใส่เป็นอย่างนี้เลย ประมาณนี้ อ่า ส่วนขนนกฝั่งป้องกันผมก็ใส่เป็นประมาณนี้ครับ ขนนกขาวก็เป็น P Damage นะครับ อ่า แล้วก็ พี วี พี Reduct เนาะ พี วี พี Bonus นะครับ อ่า ใส่เป็นอย่างนี้เลย นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ พี วี พี นะ อ่า ผมไม่ได้ใส่เป็น พี วี อี เนาะ อ่า ส่วนขนนกม่วงผมใส่เป็น P Attack M Attack นะครับ แล้วก็บวกเลือดนะครับ ถ้าใครย้ายมาจากพาดินก็น่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะตัวนี้ อันนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนนะ เปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนได้สองช่องนะ ตัวนี้ก็ยังเป็นวิทย์เหมือนเดิมเนาะ อ่ากำลังเก็บเพิ่งเปลี่ยนนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองแบบ test แล้วก็กด skill ให้ดูเนาะ ว่ามันเวลาไปตีบอสเนาะว่าใช้ skill ยังไงนะครับ อ่า อันนี้ผมขออนุญาตแบบ อ๋อ ผมลืมพูดไป หน้า อ่า ของ rune นะครับ rune ผมใส่เป็นประมาณนี้ก็คล้ายๆกับ อ่า ตอนเป็น Knight ดาบนะครับ อันนี้ Star for Berserk อ่า ตัวนี้ก็เหมือนเดิม อ่า ตัวนี้ผมใส่เป็น Gate of Suffering นะครับ อ่า เดิมเลย แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือตัวนี้ผมใส่เป็น Weakness Gate นะครับ เพื่อจะเอา ค่าคีอ่า rate แล้วก็ค่า เอ เอส พี ดี นะครับ เพราะว่าในหอของเราก็ใช้ทั้งคี rate แล้วก็ เอ เอส พี ดี เหมือนกันนะครับ อ่า ต้องแบบใช้ค่าค่อนข้างเยอะเนาะ ออกแบบมันต้องใช้ของเยอะจริงๆนะครับ อ่า แล้วก็ เราลองไปที่กามนะครับ กาม หยุด เปลี่ยนการ์ดเรียบร้อยเนาะ ครับ อ่า โอเค กามเป็นธาตุน้ำต้องใช้ลมตีนะครับ ลมนะครับ อ่า เปลี่ยนปุ๊บ อ่า ในช่อง skill auto อ่า ที่เราใช้ อ่า ประมาณนี้เลย อ่า ผมเรียงเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มา อ่า อันนี้ผมจะ ลองจิ้มให้ดูนะครับ แรงกันนะ ประมาณนี้เลย ตี ตีประมาณนี้ แล้วก็เราก็ต้องรีบเก็บ stack ให้เต็มนะครับ อ่า step ในการเล่นนะครับ skill เอามาเรียงเหมือนผมเลยก็ได้นะ step การเล่น อ่า อ่า เดี๋ยวขออีกทีนึง กดยังไม่ก่อน ปึ๊บ แล้วก็วิ่งมาทิ่มแล้วเราก็พ่นไฟพ่นลมพ่นลมกันเราช่อง auto แล้วแต่เราก็กดเนาะเพื่อความเร็ว ปึ๊บเก็บ stack ให้เต็มเก็บ stack ให้เต็มปุ๊บแล้วสลับหน้ามาเนาะ มาพ่นร้อยหอกมาปล่อยร้อยหอกไปทีนึงก่อนนะครับปุ้ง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 ปล่อยไปจากนั้นกด berserk แล้วกด rune เหลืองนะครับ ปึ๊บกดแปลงร่างนะครับอ่าแล้วก็พ่นร้อยหอกปล่อยร้อยหอกของเราเหมือนเดิมอีกทีนะครับอ่าประมาณนี้เลย step ของการเล่นนะครับ อ่าเหตุผลที่เราต้องปล่อยร้อยหอกก่อนแปลงร่างนะครับไปทีนึงเนาะ ว่าอ่า ตอนเรากดแปลงร่างอ่ะ skill มันไม่ติด cooldown นะครับอ่าถ้าใครสังเกตนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองให้ อีกทีนึง อ่าผมจะลองให้ดูอีกทีนึง ปึ๊บ นะครับวิ่งเข้าไปเก็บ stack พ่นไฟ พ่นลมพ่นน้ำนะครับกดตรงนี้ไปเลยแล้วก็ กดพ่นลมหนึ่งทีกลับมาหน้านี้นะครับ ปล่อยร้อยหอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บสังเกตดูนะครับปล่อยร้อยหอกไปแล้ว แล้วมากดแปลงร่างปึ๊บเห็นไหม cooldown มันหายไปนะครับแล้วก็กดได้อีกทีนึงอ่า แต่ถ้าไปล่าบอสพวกอ่าบอสกาชาเราอาจจะต้องเปลี่ยน step การเล่นนิดนึงก็คือกด berserk กดอ่า rune เหลืองกดแปลงร่างแล้วกดยิงไปเลยเนาะเพื่อเราจะรีด damage ได้ให้มันเร็วๆเนาะเดี๋ยวไม่งั้นอ่ะ บอสมันอาจจะตายก่อนเราได้ทำ damage เนาะเพราะว่าผมอะไปลองใช้มาแล้วมัน มันจะไม่ทันเนาะเพราะว่า เราอ่ะไม่สามารถพูดได้เนาะว่าเราจะเจอบอสก่อนเขาเนาะเวลาเราวิ่งไปอ่ะอ่ามันอยู่ที่ดวงเราด้วยอันเนี้ยเนาะ อันเนี้ยมันก็ต้องไปปรับเปลี่ยน อ่าปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับว่าเออ อ่าไปเจอบอสตัวไหนถ้าบอสใหญ่หน่อยก็มีเวลาก็สามารถทำ step เดิมๆได้เลยก็คือ อ่า พ่นไฟพ่นลม อ่าพ่นน้ำเก็บ stack ไปจากนั้นก็กด berserk นะครับพอเต็มหลอดกด berserk ปุ๊บมาปล่อยหอร้อยหอก ปั๊บ ปล่อยเสร็จ กดแปลงร่างนะครับปล่อยเสร็จกดแปลงร่าง cooldown จะกลับมาอ่าแล้วไปกด rune เหลืองนะครับอ่าแต่ step นี้นะครับเป็น step เหมือนเดิมของเราเลย อ่าประมาณนี้ได้เลยนะครับ อ่าถ้าใครที่อ่าเคยเล่นบอสใหญ่เนาะ ก็กด step เดิมเลยก็คือพ่นน้ำพ่นลมพ่นไฟเก็บ stack แล้วก็กด berserk ไปหนึ่งที แล้วก็มาปล่อยอ่าตัว skill ร้อยหอกนะครับ ปึ๊บ ปล่อย skill ร้อยหอกปึ๊บกดแปลงร่างแล้วก็กดอ่า rune เหลืองนะครับแล้วก็มาปล่อยร้อยหอกอีกทีหนึ่งอ่ามันก็จะรีด damage ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ อ่าไกด์ในสายหอกแล้วก็วิธีการใส่ skill ในช่อง auto แล้วก็วิธีการกด skill นะครับอ่าว่ามันเล่นยังไงเนาะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวผมจะ ลองอ่า test กามแบบเต็ม step ให้ดูอีกทีนึงเนาะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะกด ยาไปด้วย อ่ายาที่ผมจะกินก็คือผมจะกินยาที่เพิ่มค่า crit rate นะครับอ่าตัวนี้เลย crit rate มาแปดนะครับเพราะว่า cri ผมมันไม่พอจริงๆนะครับ cri ผมน้อยมากๆอ่าแล้วผมจะกินยารักไปอีกเลยนี่เลยเซตที่ผมเอาไปล่าบอสผมใช้สองตัวนี้เลย กิน cri ไปแบบสุดๆเลยอ่า ก็จะได้ cri มาอีกร้อยเป็นร้อยเก้าสิบเนาะแล้วถ้าเราไป เข้าปาร์ตี้ล่าบอสเนาะมันก็จะได้ buff พวกอ่า ตัวพระมาด้วยมันก็จะเพิ่ม น่าจะถึงสองร้อยนะของผมถึงสองร้อยนะครับอ่าถ้าผมจำไม่ผิดเนาะตอนไปล่าบอสแต่ค่า เอ เอส พี ดี ผมก็ไม่สามารถทำให้มันถึงห้าร้อยได้ อ่าแต่อันเนี้ยผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ยังไงซะเพราะว่าเวลาเราตีไปเราไม่ได้แทงแบบแทง auto ไปตลอดอะเรายังไงเราก็ต้องกด skill สลับสับเปลี่ยนกันอยู่แล้วเนาะ อ่า เดี๋ยว ตีเลยนะครับวิ่งเข้าไปเลย ปึ๊บปึ๊บพ่นน้ำ พ่นลมไปแล้วนะครับ พ่นลมอีกทีนึง เต็มหลอด เต็มหลอดปุ๊บกด berserk นะครับ ปล่อยแล้วหอกไปทีนึงโอ้โหตายก่อนแล้วครับไม่ทันไรเห็นไหม ปล่อยแล้วหอกตายแล้วอะ <laughs> ประมาณนี้เลย แต่ถ้าไปบอสข้างนอกมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนคนเนาะนี่เราตีคนเดียวมันก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับประมาณนี้เนาะ อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้ายังไงข้อมูลที่ผมพูดไปในคลิปผิดพลาดยังไงก็อ่ารบกวนทุกคนฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะเออตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่เนาะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ